แล้วกรุงเทพร้อนนะ กรุงเทพร้อน ร้อนแล้วก็อารมณ์ร้ายง่าย นะ มันร้อนเราบังคับมันให้เย็นไม่ได้นะ ทาง โลกธาตุทางวัตถุทางอะไรเนี่ย ฝรั่งมันพยายามเอาชนะ คนตะวันออกเราไม่ได้มุ่งเอาชนะโลก โลกภายนอก อย่างพยายามทำอย่างโน้นอย่างนี้จะเอาชนะธรรมชาติ ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ ชาวตะวันออกเราชนะโลกภายใน สามารถพิชิตโลกภายในได้จนมันมันไม่ร้อนละมันเย็น โลกภายนอกก็แปรปรวนไปเรื่อยๆนะถ้าใครอายุมากหน่อยจะรู้สึกนะ สมัย ตอนคนแก่ๆยังเป็นเด็กๆเนี่ย บ้านเมืองมันดูร่มเย็นกว่านี้เยอะ ในกรุงเทพกลางคืนก็มืดๆหลวงพ่อเกิดกรุงเทพตั้งแต่สมัยในกรุงเทพเนี่ย เสาไฟฟ้ายังเป็นเสาไม้นะ เป็นเสาไม้บรรยากาศเนี่ยเวลา อ่านเรื่องผีนี่ <laughs> ให้มากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้บ้านเมืองมันเป็นบ้านเมืองที่ไม่รู้จักหลับแล้ว มันตื่นทางโลกนะแต่ทางใจนี่มันหลับสนิทเลย พวกเรามีบุญวาสนาเราได้สนใจศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน เราก็จะได้ตื่นขึ้นมา โลกภายในของเราเนี่ยจะสงบร่มเย็น แล้วก็โลกในครอบครัวของเราก็จะร่มเย็น พอเราร่มเย็นหนึ่งคนเนี่ยคนรอบๆตัวเราเขาก็จะเริ่มเย็นไปด้วย ค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกของเราไป คนก็สนใจศาสนากันเยอะแยะนะแต่ก็น่าเห็นใจ อย่างจะศึกษาธรรมะนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะธรรมะมีเยอะเหลือเกิน เยอะแยะไปหมดเลย ตำรับตำราก็มากมายนะแค่พระไตรปิฎกก็ต้องเยอะแล้วหลายสิบเล่ม อรรถกถาอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะ จะศึกษาออกมาว่าตรงไหนเป็นแก่นที่ว่าถ้าจับหลักตัวนี้ได้แล้วเข้าใจทั้งหมดไม่ใช่ง่าย การปฏิบัติก็เหมือนกัน สำนักปฏิบัติต่างๆมีอยู่มากมายเลยทุกคนก็อ้างอิงพระไตรปิฎกได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ทุกคนก็อ้างบอกว่าทำสติปัฏฐานทำวิปัสสนาอ้างได้ทุกคน แต่คำสอนที่หลากหลายเนี่ย อะไรเป็นแก่นของมันนะ ถ้าเราจับแก่นได้เนี่ยก็จะเข้าใจธรรมะได้ทั้งหมด จริงๆแล้วหัวใจนะสิ่งที่เป็นกุญแจของการปฏิบัติที่จะไขเราไปสู่ความ เข้าใจ นะ เปิดประตูของความเข้าใจในธรรมะนะ คือความรู้สึกตัว ไม่ว่าเราจะปฏิบัติด้วยกรรมฐานชนิดใดนะก็ต้องทำด้วยความรู้สึกตัว ถ้าขาดความรู้สึกตัวสักอย่างเดียวเนี่ยไม่มีวันบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะคือต้องรู้สึกตัวให้เป็นซะก่อน ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็นแล้วก็ไปเจริญกายานุปัสสนานะ หรือเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาก็ไม่ได้ผล เช่นถ้าเรารู้สึกตัวไม่เป็นเราตื่นไม่เป็นนะ เราไปกำหนดลมหายใจหายใจออกหายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออกอะไรเนี่ยอย่างมากที่สุดก็ได้แค่ความสงบ จิตรวมเข้ากับลมหายใจนิ่งๆไปนะ พอจิตรวมแนบอยู่กับลมหายใจสักพักหนึ่งนะลมหายใจมันจะกลายเป็นแสงสว่างนะ จากเส้นเป็นเส้นสว่างเป็นสายของความสว่างก็ค่อยรวมเป็นดวงสว่างขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูเข้าไปอีกได้แต่ความสุขความสงบ หรือดูท้องพองยุบ ถ้าขาดความรู้สึกตัวนี่จิตจะไปอยู่ที่ท้องจิตจะไปเพ่งอยู่ที่ท้อง ไปเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้านะจิตก็จะไหลไปอยู่ที่เท้า หัดดูเวทนานะอย่างนั่งภาวนาแล้วก็ดูเวทนาความปวดความเมื่อยมันเกิด จิตมักจะไหลรวมเข้ากับเวทนาหรือไม่ก็หงุดหงิดไปเลย นี่ใจมันไม่มีความรู้สึกตัวมันไม่ตื่น หัดดูจิตดูใจก็กลายเป็นการเพ่งจิต การเพ่งจิตก็เป็นสมถะเหมือนกันบางคนก็ไปเพ่งใส่ความว่างๆไปกำหนดจิตอยู่ในความว่างความไม่มีอะไรเลยแค่นั้นก็แค่สมถะอีกแหละ นี่ถ้าเราอยากได้หัวใจนะของธรรมะจริงๆนะของภาคปฏิบัติเนี่ย หัวใจของมันคือความรู้สึกตัวนะ ในภาคปริยัติเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสท่านเป็นอัจฉริยะนะ หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านสรุปออกมาในภาคปริยัติเนี่ยสิ่งที่เป็นแก่น คำสอนในศาสนาพุทธเนี่ยท่านบอกว่า สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะประโยคนี้ ทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น คำสอนทั้งหลายนะเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่น แต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยอยู่ๆจะไปไม่ยึดมั่นไม่ได้ ก็ใจมันยึดมั่น สิ่งที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติเนี่ยอยู่ที่ว่าทำยังไงเราจะตื่นขึ้นมาทำยังไงเราจะเกิดความรู้สึกตัวที่แท้จริงขึ้นมา ถ้าไม่รู้สึกตัวไม่ว่าจะทำกรรมฐานอะไรมันอย่างมากที่สุดมันได้แค่สมถกรรมฐาน อย่างเลวลงไปก็ได้แค่การบังคับกดข่มทรมานกายทรมานใจได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นแก่นเป็นหัวใจที่สำคัญ ต้องรู้สึกตัวให้เป็นต้องรู้สึกตัวให้ได้ต้องรู้สึกตัวให้ขึ้นมานะตื่นขึ้นมาก่อน เมื่อเราเราปีสี่สามนะหลวงพ่อมาที่นี่ตอนนั้นยังเป็นฆราวาสหลวงปู่เหรียญยังมาเทศอยู่ ตอนนี้ท่านไม่เทศให้เราฟังแล้วนะ แต่ท่านนอนให้เราดูตอนนี้นะ ตอนนั้นก็มี ฆราวาสเนี่ย ชอบมาฉวยโอกาสตอนที่หลวงปู่ฉันอาหารเนี่ยจะมาถามธรรมะหลวงพ่อ วันหนึ่งก็มีฆราวาสคนหนึ่งนะเดินดุยๆมาถามหลวงพ่อ ผมชื่อสุรวัฒน์นะ <laughs> ผมชื่อสุรวัฒน์นะ หลวงพ่อหันไปมองหน้านะวับหลวงพ่อก็บอกว่ายังรู้สึกตัวไม่เป็น ต้องรู้สึกตัวให้เป็นก่อน ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็นทำกรรมฐานไม่ได้สักอย่างเดียวต้องรู้สึกตัว รู้สึกตัวคืออะไรรู้สึกตัวต้องไม่ลืมตัวเอง นะ คนในโลกนี้จะลืมตัวเองทั้งวันทั้งคืน เรารู้สิ่งอื่นรู้สิ่งต่างๆนะมากมายก่ายกองรู้เรื่องราวที่เราคิดเรื่องราวที่เราจินตนาการ แต่เราไม่รู้สึกตัวคือเราลืมกายเราลืมใจของตัวเอง เมื่อไรเราลืมกายเมื่อไรเราลืมใจนะ เราก็จะหลงไปอยู่ในโลกของความคิด เมื่อเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเนี่ยความเป็นตัวตนก็จะเกิดขึ้น เพราะความเป็นตัวตนไม่มีอยู่จริงความเป็นตัวตนเป็นแค่ความคิดเท่านั้นเอง ที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิเรียกอะไรนะสักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิ รู้สึกว่ามีตัวตนขึ้นมาในความเป็นจริงก็เป็นแค่ทิฏฐิเป็นแค่ความเห็นผิดเท่านั้นเอง ถ้าใจของเราตื่นขึ้นมาใจเราไม่มีความเห็นผิด มันจะไม่เห็นว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเรา จะเห็นทันทีตัวเราไม่มีหรอก งั้นต้องตื่นขึ้นมาให้ได้สภาวะแห่งความตื่นนะพูดเป็นภาษาคนนี่ยากที่สุดเลย ใครๆก็คิดว่าตัวเองตื่นแล้วแต่ในความเป็นจริงในโลกนี้หาคนที่ตื่นนี่หาแทบไม่ได้เลย มีแต่คนที่ฝันทั้งๆที่ลืมตา ฝันอยู่ทั้งวันฝันอยู่ทั้งคืน หลับก็ฝันนะตื่นก็ฝัน การฝันตอนตื่นก็คือใจนี่หลงไปอยู่แต่ในโลกของความคิดคิดเรื่อยๆไป คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ขณะที่คิดนั้นบางครั้งก็รู้เรื่องที่คิดบางครั้งไม่รู้เรื่องที่คิดคิดอะไรก็ไม่รู้ใจลอยไปตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่รู้เลยว่าคิดเรื่องอะไรอย่างนี้ก็มี ในขณะที่ใจลอยไปจิตหนีไปคิดรู้เรื่องที่คิดบ้างไม่รู้เรื่องที่คิดบ้างเนี่ย ในขณะนั้นมีกายก็เหมือนไม่มีเพราะเราลืมมันไปมีจิตใจก็เหมือนไม่มีเพราะเราลืมมันไปนะเมื่อไรลืมกายเมื่อไรลืมใจเมื่อนั้นเรียกว่าขาดสติ นะเมื่อไรรู้กายเมื่อไรรู้ใจก็เรียกว่ามีสติปัฏฐานนะ สติปัฏฐานเนี่ยก็คือเป็นสติที่รู้กายรู้ใจ สติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ งั้นเราต้องรู้สึกตัวนะอย่าให้ลืมกายอย่าให้ลืมใจ คอยรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายเนืองๆคอยรู้สึกถึงความมีอยู่ของจิตใจเนืองๆอย่าเอาแต่หลงไปคิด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 นะคิดมาตั้งแต่เด็กพอสมควรแล้วต่อไปนี้หัดรู้สึกซะบ้าง หัดเป็นคนที่มีความรู้สึกนะ รู้สึกกายรู้สึกใจ พอเรารู้สึกอยู่ที่กายรู้สึกอยู่ที่ใจเนี่ยความรู้สึกตัวนี่แหละเป็นต้นทางของการปฏิบัติ ทำวิปัสสนาทุกๆอย่างต้องมีความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐาน พอใจเราไม่หลงไปอยู่ในโลกของความคิดเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกตัวขึ้นมา หลวงพ่อเทียนนะหลวงพ่อไม่ได้เป็นลูกศิษย์ท่านนะแต่หลวงพ่อเคยเจอท่านท่านเป็นพระที่ดีเลิศองค์หนึ่งนะ หลวงพ่อเทียนสอนบอกว่าถ้ารู้ว่าจิตคิด ถ้ารู้ว่าจิตคิดเนี่ยจะได้ต้นทางของการปฏิบัติ ทำไมได้ต้นทางอ่ะเพราะถ้ารู้ว่าจิตคิดจิตก็จะหลุดออกจากโลกของความคิดจิตจะตื่นขึ้นมาสามารถรู้สึกกายสามารถรู้สึกใจได้ เมื่อรู้สึกกายเมื่อรู้สึกใจเนืองเนืองนะต่อไปก็จะเห็นความจริงของกายของใจ การเห็นความจริงของกายของใจเรียกว่ามีปัญญาที่เป็นวิปัสสนาปัญญา วิปัสสนาปัญญาเป็นการรู้ความจริงของกายของใจนะ รู้ จะรู้สึกเลยร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนนี้เป็นแค่วัตถุธาตุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆจิตใจนี้ก็ทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่คงที่ ไม่มีอารมณ์ชนิดใดในจิตใจเราที่คงที่ มีแต่ของเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีแต่ของบังคับไม่ได้ด้วย จะสุขหรือจะทุกข์เราเลือกไม่ได้จะดีหรือจะชั่วเราเลือกไม่ได้ จะไปดูหรือจะไปฟังหรือจะไปคิดเราเลือกไม่ได้ จิตเขาทำงานของเขาเองล้วนๆเลย ในการที่เรามีสติมีปัญญานะตามดูไปได้เห็นแต่ว่า ทั้งกายทั้งใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เรียกว่ามีปัญญา ถ้าไปเห็นอย่างอื่นเห็นกายเห็นใจเป็นอย่างอื่นไม่ชื่อว่าปัญญาที่เป็นวิปัสสนา ยกตัวอย่างถ้าเราไปเห็นร่างกายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะหลายคนชอบนะ ทำความสงบเข้ามาแล้วพิจารณากายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะอันนั้นก็ดีเหมือนกันดีในแง่ของการข่มราคะเป็นการทำสมถกรรมฐานช่วยข่มราคะ เหมาะกับพระหนุ่มเณรน้อยนะพิจารณากายแล้วจะได้ไม่วิ่งตามสาวไป แต่ถ้าเราเห็นกายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะเนี่ยเราจะรังเกียจกายนะใจจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาคือรังเกียจกายใจจะไม่ได้เป็นกลางต่อกายนะ หรือเราดูจิตดูใจนะจิตใจเราว่างอยู่กับความว่างมีแต่ความสุขล้วนๆเลยเราเห็นจิตนี้เป็นความว่าง เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นของไม่ดีนะเรากลับจะรู้สึกชอบมันใช่ไหมอย่างพอรู้กายว่าเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะเนี่ยจิตเกิดติดลบติดเครื่องหมายลบคือไม่ชอบมัน นะ พอเห็นจิตใจเราสว่างว่างมีแต่ความสุขล้วนๆติดเครื่องหมายบวกคือไปชอบมัน ยังมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี่ยจิตจะไม่หยุดการทำงาน จิตไม่เป็นกลาง แต่ต่อเมื่อเราเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์เห็นมันว่ามันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงไม่เห็นจะต้องเกลียดมันหรือต้องรักมันเพราะมันของไม่เที่ยง เห็นว่ามันเป็นก้อนทุกข์นะเป็นตัวทุกข์มันเป็นสภาวะที่ถูกบีบคั้นอยู่โดยธรรมชาติธรรมดากายนี้ก็เป็นทุกข์โดยธรรมชาติธรรมดาจิตก็เป็นทุกข์โดยธรรมชาติธรรมดา มันจะไม่เกิดความรังเกียจกายรังเกียจใจแล้วก็ไม่เกิดหลงรักกายหลงรักใจ นะถ้าเห็นกายเห็นใจเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเองนะใจก็เป็นกลางๆมันไม่ใช่เราจะไปยุ่งอะไรกับมันนะ ถ้าเห็นไตรลักษณ์เนี่ยใจจะเป็นกลาง ถ้าเห็นอย่างอื่นใจจะไม่เป็นกลางจะยินดีบ้างยินร้ายบ้างถ้าใจไม่เป็นกลางใจจะดิ้นรนทำงานไม่เลิก นะถ้าใจดิ้นรนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือการสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์สร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาอีก แต่ถ้าเราเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์อย่างแท้จริงจิตจะหมดการทำงานนะจิตจะรู้สภาวะทุกสิ่งที่ปรากฏในกายในใจรู้แล้วจบลงที่การรู้รู้แล้วไม่เติมแต่งไม่ทำงานใดๆต่อไปอีก การที่รู้แล้วไม่ทำอะไรต่อไปเนี่ยเป็นหลักสำคัญของการทำวิปัสสนานะรู้จริงๆรู้แล้วไม่แทรกแซง ไม่คล้อยตามคือหลงไปแล้วก็ไม่แทรกแซงเข้าไปบังคับกดข่ม เนี่ยตัวนี้เป็นภาวะซึ่งจิตจะเดินปัญญาที่แท้จริงนะ สิ่งเหล่านี้ฟังดูเหมือนยากแต่ทั้งหมดนั้นมาจากเริ่มต้นด้วยการรู้สึกตัวไว้ งั้นความรู้สึกตัวนะเหมือนลูกกุญแจ มีกุญแจดอกนี้เราจะไขเปิดประตูออกไปสู่ความรู้แจ้งได้ ถ้าไม่มีกุญแจแห่งความรู้สึกตัวเนี่ยจะไข ออกไปสู่ความรู้แจ้งไม่ได้จริง เราจะถูกขังอยู่ในห้องวนเวียนไปเรื่อยอยู่ในห้อง คลำไปเรื่อยๆห้องที่เราถูกขังอยู่ก็คือคำว่าภพนั่นเอง ภพเนี่ยมันเหมือนมีภพน้อยภพใหญ่นะวันหนึ่งวันหนึ่งจิตเราก็เปลี่ยนภพไปเรื่อยๆเดี๋ยวบางคราวเราจิตใจเรามีศีลมีธรรมเราก็อยู่ในภพของมนุษย์นะ บางคราวจิตเรามีความโลภขึ้นมาเราก็ไปอยู่ในภพของเปรตไปอยู่ในห้องเปรตเนี่ย บางวันจิตใจหรือบางขณะจิตใจเรายึดถือในความคิดความเห็นอย่างรุนแรงนี่พวกอสุรกาย พวกที่เซลล์จัดยึดถือในความเห็นจัดๆเนี่ยนะพวกอสุรกายนะ พวกเนี้ยไม่ค่อยรับส่วนบุญส่วนกุศลอะไรกับใครหรอกนึกว่ากูแน่กูหนึ่งเสมอแหละ นี่พวกอสุรกายไม่รับส่วนบุญพวกเปรตถึงจะรับส่วนบุญ หรือบางคราวจิตใจเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมเราไปเสวยภพที่มีความทุกข์ก็คือจิตใจเราตกนรกตั้งแต่ตัวเรายังไม่ทันจะตก มาคราวเราก็มีความสุขเราทำบุญทำกุศลจิตใจเรามีความสุขเราก็อยู่ในภพของเทวดา นะบางคราวเราก็ทำใจเข้าถึงความสงบเงียบอยู่ภายในเราก็ไปอยู่ในภพของพรหม เนี่ยจิตใจของเรานะหมุนเวียนไปเรื่อยๆบางคราวก็หลงใจลอยไปนี่เป็นภพของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมีโมหะมากใจลอยถ้าไม่ใจลอยก็ฟุ้งซ่านอุตลุดไปไม่ก็ซึมไปเลยนะ ไม่ก็ลังเลสงสัยไอ้โน่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่หรือมันอย่างโน้นหรือมันอย่างนี้นะคิดมาก นะพวกคิดมากลังเลใจมากนะนี่ก็อยู่ในภพของเดรัจฉาน เนี่ยใจของเราหมุนเวียนอยู่ในภพน้อยภพใหญ่อยู่ทั้งวันทั้งคืนนะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปเรื่อยๆดิ้นรนไปเรื่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆมีตัณหาเป็นแรงผลักดัน ตัณหาก็คืออยากให้มันมีความสุขอยากให้กายให้ใจมีความสุขคืออยากให้ตัวเรามีความสุข อยากให้ตัวเราพ้นทุกข์นะความอยากนี้แหละผลักดันให้เราดิ้นรนไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีสติรู้ทันจิตรู้ทันใจนะ รู้ทุกสิ่งด้วยความเป็นกลางจิตจะหมดความดิ้นรนหมดความอยากจิตไม่ถูกตัณหาผลักดัน นะจิตจะเป็นอิสระขึ้นมา ค่อยฝึกนะไม่ยากอะไรหรอก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเทศได้สิบห้านาทีนะไม่รู้เป็นยังไง เมื่อก่อนนี้เห็นไปเรียนจากหลวงปู่เทศ หลวงปู่เทศตอนท่านยังแข็งแรงเคยฟังท่านเทศทีนึงหลายชั่วโมงคือฟังจากเทปนะ ฟัง ลูกศิษย์ลูกหาเล่าว่าท่านเทศทีหนึ่งได้หลายชั่วโมงตอนหลวงพ่อไปเรียนกับท่านเนี่ยท่านเทศสิบนาทีสิบห้านาที เรายังไม่แก่เท่าท่านเลยเทศเหลือนิดเดียวแล้วนะ คำพูดนะคำถ่ายทอดธรรมะด้วยคำพูดอะไรเนี่ย ฟังเล่นๆก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะแต่ได้ประโยชน์ไม่เต็มที่หรอก ต้องหัดปฏิบัติจริงๆหัดตื่น นะนั่งอยู่ในห้องนี้คอยรู้สึกไป สังเกตไหมใจเราหนีไปคิดตลอดเวลา สังเกตไหมขณะที่เราคิดเราลืมกายเราลืมใจนะหัดตัวนี้นะหัดตัวนี้ให้ได้ นะพอเรารู้ทันว่าเราไปคิดจิตก็จะตื่นเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวก็หลงไปคิดครั้งใหม่ หลงไปคิดใหม่ก็รู้สึกเอาใหม่รู้สึกอีก งั้นทั้งวันนะใจเดี๋ยวก็หลงไปเดี๋ยวก็รู้สึกเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้สึกรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆค่อยฝึกไป ไม่นานนะหลวงพ่อใช้คำว่าไม่นานนะ ก็จะเข้าใจความจริงของกายของใจว่ามันเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หลวงพ่อชอบพูดเรื่อยๆว่าง่ายนะง่ายนะ เมื่อสองวันนี้มีพระนะลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทางอีสานครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ทางอีสานองค์หนึ่งท่านไปที่หลวงพ่อท่านไปเรียนกับหลวงพ่ออยู่ ท่านก็เล่าบอกว่าเนี่ยท่านเอาหนังสือของหลวงพ่อนะไปให้ครูบาอาจารย์ของท่านอ่าน ครูบาอาจารย์ บอกว่าเห็นด้วยกับที่หลวงพ่อปราโมทย์เขียนทุกอย่างเลยเห็นด้วยทุกอย่างเลย ไม่เห็นด้วยอยู่ข้อเดียวคือมันยากนะ หลวงพ่อปราโมทย์บอกทำไมมันง่ายนะ เนี่ยลูกศิษย์ท่านมาเล่าให้ฟังนะ ครูบาอนุสรณ์มาเล่าให้ฟังนะ บอกว่าครูบาอาจารย์พูดอย่างนั้นก็ถูกของท่านนะหลวงพ่อก็ถูกอย่างหลวงพ่อมันคนละมุมกัน มันยากมากที่คนคนหนึ่งจะตื่นขึ้นมา แต่เมื่อตื่นแล้วมันง่ายมากที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน นะมันคนละมุมกันนะ ยากเหลือเกินที่คนคนหนึ่งจะตื่นขึ้นมา เพราะว่าแต่ละคนนะวิ่งเลาะเลาะไปเรื่อยเที่ยวแสวงหาไปเรื่อย หาอย่างโน้นน่าจะดีทำอย่างนี้น่าจะบรรลุ นะต้องไปทำบุญใส่บาตรวันละเจ็ดวัดถึงจะดีเนี่ย ตรุษจีนต้องฝังลูกนิมิตเก้าวัดถึงจะดีอะไรเงี้ยนะวิ่งไปเรื่อยๆไอ้โน่นน่าจะดีไอ้นี่น่าจะดี นี่เรียกว่าวิ่งเลาะอยู่ริมฝั่ง เนี่ยคนในโลกนี้เป็นแบบนี้คนในโลกไม่สนใจที่จะเรียนเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน ได้ยินเรื่องเจริญสติปัฏฐานแล้วยังค้านอีกนะ อย่างเป็นต้นบางคนก็มีทิฏฐิ บอกว่าก่อนจะปฏิบัติต้องทำอัปปนาสมาธิให้ได้ซะก่อนเนี่ย ถ้าทำอัปปนาสมาธิไม่ได้ก็ปฏิบัติไม่ได้แล้วชาตินี้เข้าใจผิดนะ เนี่ยครูบาอาจารย์องค์นี้ท่านก็เล่านะ ครูบาอนุสรณ์ท่านก็มาเล่าบอกว่าอาจารย์ท่าน บอกว่าอย่างที่อาจารย์ปราโมทย์สอนมันมีสมาธิอยู่ชนิดหนึ่งเป็นสมาธิชั่วขณะนะเอาไว้เดินปัญญานะเรียกว่าคณิกะสมาธินะ งั้นสิ่งที่หลวงพ่อพูดกับที่ครูบาอาจารย์วัดป่าท่านสอนมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่หลวงพ่อเปลี่ยนสำนวนในการพูดซะ สำนวนให้มันทันสมัยให้คนรุ่นนี้ฟังได้เพราะคนรุ่นนี้อินทรีย์อ่อนนี่ต้องปักปักป้องปากพูด <laughs> พูดแบบเกรงใจนะคนรุ่นนี้อินทรีย์อ่อน ใจเสาะขี้เกียจขี้คลานมักง่ายโลเลนะ นี่พูดเบาๆนะ <laughs> มันไม่เหมือนคนใจเพชรรุ่นแต่ก่อนรุ่นครูบาอาจารย์ รุ่นแต่ก่อนครูบาใจหาท่านไปเรียนกับท่านนะ ท่านบอกไปพุทโธ ไม่มีคำที่สองแล้วนะว่าผมจะพุทโธไปเพื่ออะไรผมไม่พุทโธได้ไหมผมจะหายใจอย่างเดียวได้ไหมหรือต้องหายใจด้วยพุทโธด้วย ไม่มีเลยนะคนรุ่นแต่ก่อนที่ไปเรียนแล้วได้ดิบได้ดีกัน ครูบาอาจารย์บอกพุทโธฉันก็พุทโธละพุทโธไปปีสองปีนะ วันหนึ่งเดินผ่านกับอาจารย์อาจารย์บอกว่ารู้สึกตัวไว้เนี่ย แม้หลายปีสอนประโยคหนึ่งนะเนี่ยอดทนมากเลย หลายปีจนได้ดิบได้ดีมาก็ใช้เวลาประมาณสิบหกปี นะ คนรุ่นนี้ถามว่าทำได้ไหมทำยากนะเพราะโลเลใจเสาะอ่อนแอท้อแท้ขี้บ่นนะไอ้กริยาที่ไม่ดีทั้งหลายเอามาใส่นะค่อนข้างจะได้ครบนะ งั้นหลวงพ่อก็เลยต้องสอนแบบแจกแจงให้มากหน่อยรู้เหตุรู้ผลเราต้องทำอย่างนี้นะเพื่ออย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วจะมีผลอย่างนี้มีผลอย่างนี้แล้วก้าวต่อไปจะไปสู่จุดนี้ใช่ไหมต้องรู้สึกตัวนะรู้สึกตัวแล้วก็ไม่ลืมกายลืมใจได้รู้กายรู้ใจรู้กายรู้ใจเรื่อยๆอย่าไปแทรกแซงมันอย่าไปลืมมันก็จะเห็นความจริงของกายของใจ เห็นยังไงเห็นไตรลักษณ์ไม่ต้องสอนละเอียดมากเลยนะเห็นแล้วเป็นยังไงเห็นแล้วจะปล่อยวางความยึดถือกายยึดถือใจปล่อยวางได้แล้วเป็นอะไรเป็นพระอรหันต์สิ แค่นี้ยังไม่พอใจนะพระอรหันต์เป็นยังไงนะ พระอรหันต์เห็นอะไรพระอรหันต์รู้อะไรนะ ต้องอธิบายมากมายเลยนะซึ่งไม่เหมือน สมัยที่หลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์ท่านบอกคำสองคำเท่านั้นเราก็ไปทำกันแรมปี นะเดี๋ยวนี้ต้องฟังกันแรมปีแล้วไปทำคำสองคำใช่ไหม หลวงพ่อถึงต้องเทศมากมายนะเทศแรมปีก็จะบอกเราคำสองคำว่ารู้สึกตัวไว้นะรู้สึกตัวไว้ อย่าเผลออย่าลืมตัวถ้าลืมตัวเนี่ยกิเลสจะเอาไปกิน จะไปอบายซะหมด ถ้ารู้สึกตัวนะจะได้เป็นคนดีเป็นเทวดาเป็นพรหมจะได้ไปมรรคผลนิพพานได้ นะอยู่ที่ความรู้สึกตัวนี่เองหัดรู้สึกหัดรู้สึกนะสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกตัวคือใจลอยคือเม่อคือเผลอคือหลงไปคิดนะคือลืมเนื้อลืมตัว นะเนี่ยศัตรูกันตรงข้ามกัน นะศัตรูอันดับสองคือการไปเพ่งไว้เหมือนคุณแถวที่เนี่ย ใส่เสื้อขาวเนี่ยนะเป็นพวกเพ่งไว้นะไปเพ่งไว้กายนิ่งๆใจนิ่งๆนี่ศัตรูของความรู้สึกตัวเหมือนกันนะรู้สึกตัวแล้วไปบังคับใช้ไม่ได้นะต้องปล่อยนะรู้สึกตัวแล้วปล่อยไม่ใช่รู้สึกตัวแล้วบังคับจนแข็งบล็อกเลยนะใช้ไม่ได้จริงดอกนะ เอาวันนี้เทศพอสมควรแล้วนะ เพราะว่าเทศตั้งแต่ต้นจนจบนะ เอาต่อไปเชิญ โยมถาม ในความเป็นจริงแล้วคำถามทั้งหลายนะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดสงสัยให้รู้ว่าสงสัยไปเลยแล้วก็จะเห็นความสงสัยเกิดแล้วก็ดับ สิ่งใดเกิดแล้วสิ่งนั้นก็ดับเห็นเท่านี้แหละจะไป ให้เกิดมรรคผลนิพพานได้ นะลำพังนั่งถามหลวงพ่อไปเรื่อยๆไม่ได้กินหรอกนะ ถามไปแล้วก็นึกว่าเข้าใจ ก็จำไว้เท่านั้นแหละ ธรรมะจำไว้ไม่ได้กินนะธรรมะที่อาศัยความจำไว้เนี่ยสู้กิเลสไม่ได้เพราะกิเลสซ่อนอยู่ในใจเรามันต้องเป็นธรรมะที่ชำแรกเข้าไปถึงจิตถึงใจจริงๆนะถึงจะสู้กิเลสได้ต้องรู้ทันลงไปเลยกิเลสแทรกเข้ามาในใจต้องรู้ทันเลยนะ เนี่ยเราจะรู้ทันได้เราต้องไม่หลงนะต้องรู้สึกตัวอยู่ อ้าวเชิญถาม ยังจะมีใครถามไหม อุตส่าห์พูดขนาดนี้แล้วนะ พวกที่จองคิวไว้จะยกเลิกก็ได้นะ ทำไมช่างถาม นี่ หลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์ไม่ช่างถาม นะไม่ค่อยถามหรอก ไปเรียนท่านบอกให้ปฏิบัติก็ทำเอานะ บางบางคราวที่ท่านสอนนี่นะงงเลยนะงง ท่านสอนแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ อย่างบางคราว นะเคยไปถามอาจารย์มหาบัว นะ ท่านก็บอกว่าให้ภาวนาเนี่ย เราก็ภาวนานะ หรือหลวงปู่ดูลท่านบอกให้ดูจิตเอาเราก็ดูจิตเอา นะ หรือไปบางคราวนะเกิดสภาวะซึ่งไม่เคยพบเคยเห็นนะจิตรวมตลอดวันตลอดคืนอยู่งั้นนะรวมทั้งๆที่เราไม่เคยฝึกเราขาดสตินะเรามีสติแก่กล้า ช่วงหนึ่งฝึกแล้วก็นั่งก็เหมือนจะหลับ ยืนเดินนั่งนอนเหมือนจะหลับตลอดเวลา สงสัยมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปถามหลวงปู่สิมนะ ไปถามท่านเมื่อวันที่ห้าสิงหาปีสองหกนะ ไปถามท่านว่าผมมีอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะมันเกิดจากอะไรผมจะต้องทำยังไงจะได้ผ่านอาการอย่างนี้ไป ท่านตอบบอกว่าผู้รู้ผู้รู้จะสงสัยอะไร อย่าสงสัยเลย จบแล้ว ต้องใจถึงนี่เห็นไหม หลวงพ่อพอได้ยินท่านบอกว่าผู้รู้อย่าไปสงสัยมันเลยท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ท่านไม่รู้ชื่อนะ บอกผู้รู้อย่าสงสัยเลิกสงสัยไม่คิดจะถามต่อแล้วนะ ไม่ถาม แล้วท่านบอกว่าเราจะได้ของดีก็ได้ของดีจริงๆนะ งั้นถ้าเราไม่ถามมากเราแต่เรารู้สภาวะทั้งหลายด้วยจิตที่เป็นกลางอย่างแท้จริง มันจะผ่านไปได้หมดเลยปัญหาในการปฏิบัติจะไม่มี ปัญหาในการปฏิบัติเนี่ยเกิดจากการหลงกับอาการของจิตทั้งสิ้นเลยอาการต่างๆนานา จิตไปหลงกับอาการ แล้วก็คิดจะแก้อาการหรือคิดสงสัยในอาการ เช่นจิตของผมทำไมมันส่ายไปส่ายมาส่ายขึ้นข้างบนแล้วก็ไหลลงข้างล่างสามขยักถอยไปข้างหลังอีกสองทีอย่างเงี้ยนะ อาการอะไรก็ได้ก็แค่รู้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะไม่มีความสงสัยอะไร ถ้าสงสัยก็รู้ไปความสงสัยก็เป็นอาการของจิตอีกอย่างหนึ่งจิตมันไปคิดมากมันก็สงสัยขึ้นมาอาการชนิดนี้เกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกับอาการอย่างอื่นนั่นแหละ อ้าวใครจะถามมีไหมหรือยกเลิกไปหมดแล้ว